คนที่ทำงาน work off site work remotely เกือบตลอด เวลาสำคัญกับคุณใช่เปล่า ผมก็เหมือนกันแต่ซวยกว่าคุณหน่อยครับ Power bank 150 วัตต์ 2,000 กว่าบาท สายชาร์จแม่เหล็ก 240 วัตต์ 500 หัวชาร์จ 120 วัตต์ 1,000 กว่าบาท 3 อย่างเนี่ยเกือบ 5,000 กว่าบาท เพื่อแลกกับที่ผมไม่ต้องพกอะไรวุ่นวายออกนอกบ้าน พอซื้อมาสักระยะหนึ่งอยู่ดีๆ CUKTECH จัดเซตนี้มาเฉยเลยครับ Ready to go ชุดชาร์จมืออาชีพ ทุกอย่างเหมือนของผมเดะเลยได้กระเป๋ามาเพิ่มอีก ในราคา 3,000 นิดๆเฉพาะช่วงนี้เท่านั้นด้วย ราคาของชุด Ready to go ตัวนี้นะ มันจะปรับเปลี่ยนไปตาม power bank ใครไม่ชอบตัว 150 วัตต์ตัวนี้เอาพี่เบิ้มไปเลยครับผม อย่างใหญ่ สายชาร์จเร็ว 240 วัตต์ตัวนี้นะ เป็นแบบแม่เหล็กมีเส้นเดียวเอาอยู่ และ power bank ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุด 120 วัตต์นะครับ โอ้โห แล้วดูสาย เนี่ย ดึงเก็บ โอ้ยยังไงก็ไม่รกรุงรัง แล้วไม่ต้องห่วงเรื่อง power bank หมดนะ นี่หัวชาร์จ 120 วัตต์ เกณฑ์ Gen 3 ขาพับได้ด้วย มีให้ใช้งาน 3 พอร์ต จะใช้หัวชาร์จสายชาร์จตัวนี้ชาร์จ MacBook Notebook ได้เลยครับ นี่ หรือจะไว้ชาร์จแบต power bank ตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ power bank ตัวนี้ input สูงสุด 90 วัตต์ โอ้โห ดูตัวสีฟ้าเล็กๆเนี่ย 80 กว่าวัตต์ละ หัวชาร์จตัวนี้จ่ายให้ แล้วดูสายแม่เหล็ก นี่หัวชาร์จ 120 วัตต์ตัวนี้กับ power bank นะ รองรับได้ถึงมี่ Hyper Charge นู่น 120 วัตต์อะแล้วนี่เสียบกับ Samsung ขึ้น Super Fast Charge 2.0 นี่อันนี้ power bank นะ โอ้โห อย่างเด็ด ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงมอกมี การรับประกันมี เวลาไปทำงานหรือคุยงานข้างนอกมีตัวนี้ตั้งไว้นะโหเท่ครับทำงานเก่งไม่เก่งไม่รู้ accessory กูเท่ไว้ก่อนนะ ลืมบอกไปอย่าง โปรโมชั่นตัวเนี้ย CUKTECH บอกว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับผม โอ้โห